รถเข็นมาที่ไหน
อันนี้ครับอันนี้ถ่ายได้ยัง
ถ่ายเลยป้า
ตั้ง
แต่เขาก็พยายามปกติเขาเดิน
เก่งขึ้นแล้ว
ได้ค่ะจะต้องพยุงอย่างนี้แหละ
ตั้งแต่
เดินได้ค่ะ
รถน้องมันรถที่ตั้งไหน
คนนี้ใครคนนี้ใครลูก
พี่ฟ้า
เข้าตรงไหนครับ
ตรงนี้ก็ได้ละค่ะ
ตรงนี้แหละ
แล้วกั้งเป็นไงบ้างลูก เป็นไงบ้างละหรือเป็นไงบ้างละคะ เป็นไงบ้างลูก
หมอคุณหมอคุณหมอเรียกชื่อ
แมทเหรอ
เรียกชื่อ
ยาย
ยายชื่ออะไรคะสวัสดีค่ะยาย ยายชื่ออะไรลูก
ยายอะไรลูก ยายอะไร
ยายอะไรลูก
แม่โค
อะไรแม่คอน
ไม่คอน
ยายยังพูดดิยายยัง
ยัง
เออ
I love you ไง I love you ไง
หมอ
I love you ไง I love you กัน
คุณหมอพูดด้วยพูดตรงหมอด้วย
อันนี้น้องกั้งนะคะ ที่เราไปตอนรายการเคสนะ
I love you ให้หมอปลาหน่อย
ผู้ปลาออกไปยังเคสเนี้ย อันนี้อยู่ที่
รถใหม่มาแล้ว
อันนี้อยู่สวนพึ่งนะคะ เดี๋ยวต้องไปดูเคสน้องตอนที่รายการคู่ซ่าปลาไพอีกทีนึง น้องอันนี้เคยพูดไปแล้วใช่ไหมที่ว่าน้องอ่ะจะอยู่ได้แค่ไม่เกิน1 ปีก็คือวันที่19พฤษภาตอนนั้นถ้าครบปีแต่น้องเกิด22พฤษภาป่ะคะหนูพูดถูกไหม
ถูกค่ะถูกมาก
ใช่ไหมของน้องกั้งอ่ะ ตอนไปหาหมอตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่แล้วนะคุณแม่
11
11เข้า12เนี่ยเหรอ
12 ปีเต็ม
เพราะว่าถ้าวันที่22พฤษภาเนี้ยก็คือเดือนเนี้ยน้องอ่ะจะครบ 12 ปีเต็ม ตอนน้องอายุ 10 ขวบ
แล้วท้องผูกไหม
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอบอกว่าน้องจะอยู่ได้ไม่เกินปี ซึ่งวันนั้นที่คุณแม่ไปหาหมอเนี่ย วันที่ 19พฤษภาปี 65 แล้วตอนเนี้ยหมอก็บอกว่าน้องอ่ะหาสาเหตุไม่เจอ เป็นอะไรหาไม่เจอ แล้วคือจะอยู่ได้อีกไม่เกิน1 ปีก็คือจะครบ1 ปีก็คือวันที่ 19พฤษภาแต่ตอนเนี้ย วันนี้วันที่ 9พฤษภา
10
วันนี้ที่10
10แล้ว
10พฤษภา
10 10
วันนี้วันที่ 10 พฤษภา ก็คือที่หมอบอกมาเนี่ย อันนี้คือด้านแพทย์ที่วินิจฉัยนะคะ แต่เนี้ยเราก็เคารพกันเรื่องแพทย์เราจะไม่ก้าวล่วง เราจะบอกว่าน้องจะอยู่ได้คือ 19 พฤษภาที่บอกมา แต่น้องเกิดวันที่ 22 ไม่ได้
เขาเบาอาการปวดมั้ง
คุณหมอให้
22พฤษภา
คุณหมอให้น้องเรียกชื่อใหม่ชื่อคุณหมอ
อาการปวดเบา
22 พฤษภานะคะวันเกิดน้องครบ 12 ปี น้องก้าง
กำลังมันก็จะมา
ต้นน้องก้าง คนนี้ชื่ออะไรลูก
พี่ฟ้า
เก่งมาก
เก่งมาก
หน้าน้องสวยผิวน้องสวยอยากให้ดูว่าผิวน้องสวยมากอ่ะ ดูเด็กเนี่ยขนาดน้องดูหน้าน้องดูผิวน้องสวยมากเลยลูก
I love you ไง
I love you ยังไงมีคนสอนด้วย I love you ไงลูก เราก็เลิกเธอนะ จับมือกันหน่อยลูก หนูดีขึ้นนะ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะลูกนะ กลับไปตำส้มตำให้กินได้ไหมอยากกินส้มตำมากเลยอ่ะ
เนี่ยชอบเอานิ้วแย่ปากนะ
ต้องหมั่นคอยไอ้นี่เขาดึงมือลงตลอด
ดูไอ้ตัวเล็กทางนู้นคนเสื้อแดงป่ะหันไปดูเลยน่ารัก
ให้เขามาประจำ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 
น้องก้างน้องก้างชื่อจริงชื่ออะไรคะ
พอดีค่ะ
พาดีอะไรนะ เก่งจังเลย
เขา
คนนี้แม่อะไรมั่งลูก คนนี้ชื่ออะไรคะ หนูคนนี้ชื่ออะไรลูก
แม่คอน
แม่คอนแม่คอน วันนี้วันที่10นะคะ ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วนะคะ
อะไร
ตอนนี้กี่โมงแล้วใครรู้มั่ง
ตอนนี้3 โมงกว่า
3 นาฬิกาค่ะ
ตอน
3 โมงกว่าตอนนี้
บ่าย 3นะคะ ตอนนี้นั่งอยู่กับน้องก้าง
15 นาฬิกา
3 โมง3 โมงนะคะ จะบอกว่าอยู่กับน้องก้าง น้องก้างชื่อพาดีเลยนะ
พอดีกินยัง
พาราดีเทียนยางค่ะ
พาราดีจินยัง
เทียนยาง
เทียนยาง พาราดีเทียนยางเก่งไหมคะ เป็นคนเก่งไหมลูก
เขาเรียกแต่เรียกบ่อยคือป้ารัตนาเรียกบ่อยมาก
ไหนเรียกป้ารัตนามานี่สิคะ เรียกป้ารัตนาสิลูก ป้ารัตนาสิคะน้องก้าง เรียกป้ารัตนาสิลูก คนเก่ง ป้า น้องเรียกมานี่สิคะแล้วเจ๊แล้ว
มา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 
มันด่าแล้วหน้าดูเลยเนี่ย
ใครด่าเดี๋ยวรู้จัดการเลย
ดึงเสื้อมาด้วย
ฟ้องฟ้องฟ้องมานั่งนี่มานั่งนี่มานั่งคุยกับหลานหน่อยเร็วไปเร็ว มามานี่มานี่เร็ว เออเดินมานี่เร็ว
ให้น้องหน่อย
อืม
จน
เดินอยากเรียกชื่อไม่ได้ตอนนี้เรียกชื่อได้หมดแล้วน้องก้างนะคะ
ลูก
ดีขึ้นเยอะเลย
น้องไข่นุ่น
เรียกชื่อได้เลย
อ้วนไข่นุ่น
ยังปวดเยอะ
เออเรียกได้หมดแล้วป้าเดินมานี่ป้าเดินมานี่เร็ว
ไข่หนูมาหนูอยู่นี่นี่ไข่ลูก
เดินมานี่เดินมานี่มาคุยกับหลานหน่อยเร็ว
อยู่นี่มาเลยมา
เออเออนั่งคุยกับน้องจ๋า
พิน
อาจับโอเคมาจับป้ารัตนาเรียกน้องกั้งพาดี
น้องกั้งพลดี เป็นคนดีตลอดชีวิตนะ สำหรับทุกคน
น้องก้างน้องก้างเรียกชื่อ เรียกชื่อยายด้วยลูก
เรียกชื่อป้ารัตนา
เรียกป้ารัตนาด้วยลูก
อยู่ในบ้านด้วยกันนานๆนะคะ
เรียกชื่อเรียกชื่อป้ารัตนาเร็วลูกเรียกให้
คดีอะไรพี่
ให้คุณหมอป้าฟังหน่อยเร็ว
น้องกั้งพาราดี
กั้งพาราดี
ชื่อเหมือนป้ารัตนาเลย
ชื่ออะไรอ่ะ
ป้ารัตนาพละจัง
เจ๊
จ๋าจ๋า
อย่าไปฟังมันนะมันแต่งเรื่อง
ใช่มันแต่งเรื่องอายุแต่งเรื่อง
เจ๊เขาเป็นคนดีสำหรับฉันนะน้องทุกคนเนี่ยในบ้านเนี่ย
ชอบแต่งเรื่องอ่ะ
เจ๊น้องน่ารักไหมน้องกั้งน่ารักไหม
จ้ะ น่ารักเนี่ยสง่างามจ้า
น้องกั้งชื่อพาราดีเทียนยัง
พาราดีเทียนยัง
ขอให้หนูหายเป็นปกติเร็วๆนะ
ขอให้หนูหายเป็นปกติเร็วๆนะคะ
เป็นสาวน้อยที่งดงามนะลูก
เป็นสาวน้อยที่งดงามนะ
วันนี้ น้องก้างมาเรียกป้ารัตนาเลยเรียกป้ารัตนาก่อนเร็วลูก
รัตนา
จ้า ว่ายังไงคะ
คนนี้ใคร คนนี้ชื่ออะไรพี่อะไร
ฟ้า
เจ๊เรียกน้ำฟ้าก่อนเลย
น้องฟ้าคะ
เออ
อะไรยกเลิกกัน ได้เรายอมไหม
ไม่ลูกยายจับหน่อยไม่ได้เหรอลูก ทำไมไม่คิดถึงยายเหรอ
จับมือป้ารัตนาสิลูกคนเก่งจับแล้ว
จับแล้วจับ
เร็วจับมือกันแล้วจับมือกันเร็ว
จับแล้ว แล้ว
เราก็ต้องไปไงพี่มันเรื่องปกติ
แล้วขอมือหน่อยนะคะคนเก่ง หนูไม่เป็นไรแล้วนะลูกเนาะ
ขอพระอวยพร
เดี๋ยวดิ
พี่แต่ศาลเขาไม่ฟังอยู่แล้วพี่ตั้งสติ
หนูมากๆเลยค่ะ
พี่ต้องตั้งสติ
สู้ๆ I love you
ยังไงชั้นต้นเราชนะไม่ใช่ว่าเราชนะ
เจ๊ทำ I love you กับน้องนี่เจ๊จ๋าเจ๊มอง
เขาต้องอุทธรณ์อยู่แล้วมันเรื่องปกติพี่
I love you
แต่ศาลเขาจะรับไม่รับฟังแค่นั้นพี่
ป้ารัตนาทำ
ตั้งสติเรื่องมันอยู่ที่ศาล
ทำเป็นเจ๊เขาเป็นวัยรุ่นนี่ไง
เข้าใจหรือยัง แล้วศาลเขารับเมื่อไหร่แค่นั้นแหละ
เก่งมาก เก่งมากเก่งมาก
ขอให้น้องโชคดีมีสุขถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ค่ะสาธุ
น้องก้างบอกหนูไม่ได้เล่นหวยค่ะยาย
สาธุ สาธุ
<laughs> น้องก้างบอกหนูไม่ได้เล่นหวยค่ะ
สาธุบอกว่า FC เรียกสิลูก FC
สี
มาดูเยอะๆนะ
มาดูเยอะๆนะคะ
เยี่ยมไหม
มีพระด้วยมีพระด้วย
เยี่ยมไหมเยี่ยมไหม
ไอ้ไหวลูก
เก่งมากเลยลูก
เขาเรียกป้ารัตนาทุกวันอ่ะ
พี่
ถ้าเช้าย่าต้องเรียกปลุกอาบน้ำไง
เราก็หาข้อต่อสู้ที่
แล้วเขาก็จะเรียกตาม
อุทธรณ์ก็ ศาลก็ไม่ความเป็นธรรมไงพี่เนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรม พี่เข้าใจผมไหม
โอเคละพอละ